กลับมาพบกับรายการอย่าท้านะ ดังๆ คุณเพ่ตะโกนดังๆ
มะนาวครับ
เฮ้ย ดูมันดิ
เฮ้ย อุ้ยอีเด็ก
ว่าให้น้องกินก่อน
เออ กินดิ
รายการนี้คือรายการที่สุ่มจับคนในออฟฟิศเข้ามาร่วมการแข่งขันชิงรางวัลและกระชับความสัมพันธ์อันดีงามงามให้แก่คนในออฟฟิศ โดยรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้แก่ผู้ชมทุกท่าน ขออภัยหากมีคำหรือพฤติกรรมที่ไม่สุภาพสู้ๆนะคะทุกคน
ป้างครับพิธีกร EP ที่แล้ว
วันนี้จะมาส่งไม้ต่อ
ใช่วันนี้จะมาส่งไม้ต่อทายาทคนต่อไป
เดินไปให้คนนั้นค่ะเดินไปให้เขาแล้วบอกว่า คุณได้เป็นพิธีกร
คุณได้เป็นพิธีกรคนต่อไป
จริงวะเนี่ย
จริงจริงจัง เอาเปิดดูดิ
เจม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 
จากผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเลย
ทำทำเจ กราบสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย ดิฉันพิธีกรคนใหม่ของรายการวันนี้นะคะเราจะมาพบกับผู้เข้าร่วมรายการคนแรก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 คุณ เบียร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เบียร์นิ้วนะน้องไม่ท้องนะครับ ผู้โชคดีคนต่อไป ขอเชิญพับกบเอาแก้ดิ เต้ย ใครชื่อเต้ยอ่ะ
เออมึงก็เล่นไปทั่วนะ หมดแล้วมีอยู่แค่นี้แหละ
ทอละกา
โอ้ยพ่อมึงสิ
ทอละกา
อ่ะเดี๋ยวพี่ต้องจับคนต่อไปเนี่ย
เดี๋ยวนะผมกินแทนก็ได้
อ่ะน้องได้ให้ใครก็ได้ เนาะ
ฉันจับเหรอ
เอาตัวเด็ดๆหน่อยดิ
ต่อไปนะครับผู้เล่นคนต่อไปนะครับคุณนัทครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการอย่าท้านะกับชื่อตอนเค็มเหลือล้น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 ค่ะวันนี้นะคะมาทำความรู้จักกับผู้ร่วมรายการทั้งหมด5คนค่ะเริ่มที่คนที่1ค่ะคุณพี่คะชื่อ อะไรคะ
ผมเตอร์ ต้มเก๊กฮวยครับ
ต้มนานไหมคะพี่
สองนาที
อุ๊ยทำไมพี่เสร็จไวจังอะคะพี่
ต้ม2 นาทีที่เหลือยายต้มให้
<laughs> มาพบกับคนต่อไปค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทครับเงินเดือน3 ล้านครับผม
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์เบียร์สายคลองจะลองเหรอ
เฮ้ย น่าลองชะมัดคุณพี่ชื่ออะไร
ชื่อนบเบลเล่ครับเบ้ซ้ายครับ
คุณพี่คะสาวสวยหนึ่งเดียวในรายการ
ค่ะชื่อเฟรมค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกเฉยๆค่ะ
ในการเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะคะจะมีของรางวัลมูลค่ามากมหาศาลถึง 1,000 บาทนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับกติกาอันแสนสนุกของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ กติกาของการเล่นนี้คือนะคะผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะได้รับเกลือปริมาณเท่ากันคนละ50 กรัมและเราจะมีมิกเซอร์ให้สุ่มก็คือมะขามมะนาวซึ่งผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะสุ่มได้หนึ่งอย่างเท่านั้นเพื่อใช้จิ้มกินกับเกลือนะคะ ภายในเวลา3 นาทีหลังจากหมดเวลาเมื่อนำเกลือมาชั่งด้วยเครื่องชั่งดิจิทัลใครที่เหลือปริมาณน้อยที่สุดก็จะได้รับ รางวัลและเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะเริ่มเข้าแข่งขันนะคะเราจะมาทำการจับท็อปปิ้งที่ผู้แข่งขันจะต้องใช้ในการแข่งขันกันก่อนค่ะเริ่มต้นที่คนแรกคุณเต้ยค่ะคุณเต้ยคะเชิญค่ะ ตะโกนดังๆตะโกนดังๆว่าได้หยัง
แกะแล้วถามเปิดเลยใช่ไหม
มะขามครับ
มะขามนะคะมะขามเลยเหรอคะ
ได้
มาคนต่อไป
เฮ้ยเอาใส่เข้าไปเหรอเอา
ออกเลยอ่ะ กินเข้าไปอ่ะ คุณพี่ เมื่อไหร่จะ ตะโกนดังๆตะโกน
มะนาวครับ
มะนาว มะนาว มะนาว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอ
นี่โอเปร่าหรืออะไร
มะขาม
หวีทำไมมีคนได้แต่มะขามอ่ะดังๆคุณเพ่ตะโกนดังๆ
ดังไว้
เอาอีก ฉันไม่พอใจ เอาแบบดีๆเถอะ ดีๆเนาะดี
ชื่อ มะนาวค่ะ
ๆ ได้มะนาวนะคะ
มะนาวอีกแล้ว
อุ้ย ถ้าไม่ไหวนะคะ สามารถยกมือเพื่อขอรับธงขาวเป็นการยอมแพ้แต่ทุกคนจะไม่ได้รับรางวัล ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะแข่งขันเพื่อรางวัลของเราแล้ว เริ่มได้ค่ะ
โอ้ยกินแล้วเหรอ เฮ้ย ดูมันดิ
เฮ้ย
3 นาทีเท่านั้นนะคะคุณพี่ค่ะ
จับเวลาด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยเกิดติดฟัน
ติดปาก
คุณกินจริงจังอ่ะ เขาแค่ให้ดูดดูดดูดคุณเคี้ยว
มีแล้วเปล่า
ใครเป็นคนคิดว่ากติกาเนี้ย สอบถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ
อ๋อคุณ CEO เลยพี่
อ๋อไม่เป็นกติกาที่ดีพี่ชอบ พี่รู้สึกว่าแบบมันน่าแข่งขัน
ใช่ไหม challenge เนาะ
ไม่มีอะไรพูดแล้วค่ะ
เฮ้ยกูว่า
คุณเต้ย เกิดอะไรขึ้นครับ
กูว่าฟันกูแข็งแรงแล้วอย่าเกลือ
ไม่มีวันฟันผุชาติเนี้ย
ไตเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ทำงานหนักมาก ประกันสังคมในโรงพยาบาลได้
มีใครไม่ไหวไหมฮะใครอยากได้น้ำบ้างครับ
เฮ้ยน้ำได้เหรอ
กินได้ครับ
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับ
เออขอน้ำ
กินได้
มึงกินก่อนเลย ขอน้ำหน่อย แต่ว่าให้น้องกินก่อน
เออ กินดิ
น้ำเปล่า
กินเลย
เฮ้ยกูเห็นมีอะไรสะเก็ดข้างล่างอ่ะ
ขอน้ำขอน้ำหน่อย เฮ้ยน้อง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ขอน้ำหน่อย โอ๊ยไม่เอาแล้ว
เฮ้ยดูดีอะไรไม่รู้
อุ้ยอีเด็ก เฮ้ยอย่างนี้ทำไงเนี่ยหกเลยเนี่ย หกเลยเนี่ย
เฮ้ยมะนาวไม่ช่วยเลย
คุณเป็นเปรี้ยวหรือเค็ม
ไอ้เหี้ยมันกินเก่งอย่างวะ
พอแล้ว
โอ๊ยไอ้
4 3 2 1หมดเวลาครับ
หลังจากที่แข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหาผู้ชนะและผู้แพ้กันค่ะ โดยที่เรานะคะจะวัดจากเกลือนะคะ โดยใช้เครื่องวัดดิจิทัลอันนี้ค่ะ มาเริ่มที่คนแรกค่ะ เริ่มคนแรกคุณเต้ยค่ะทำลายหัวใจ
เอาให้หมดดิเอาให้หมด
เออหมดอยู่แล้วผมอะ
มีน้ำลายผมด้วยนะ หยอกหยอกหยอก
ได้นะคะ 32.7 กรัมค่ะ
ไม่กิน
คุณเตยนะคะเอาไม่ขยับอ่ะ
ไม่กินไปเกือบ20
32.9 นะคะที่ฉันขอแก้คนต่อไปนะคะคุณนัทค่ะ
ครับผม
หนุ่มกราฟิกของดิฉันเอง ไปเลยนะคะว้าวทำไมมันมีน้ำด้วยอ่ะน้ำลายมึงปะเนี่ยนัท
น้ำมะนาว
ได้ 43.4 ค่ะ
อุ้ย
โอ
อุ้ย
โอ้
เต้ยน้
คนต่อไปนะคะมาที่คุณเบียร์
เฮ้ยแอบฟัง
เนี่ย
37.7 ค่ะ
37เหรอ
เฮ้ยคุณเก็บไว้ตรงเนี้ย
เท่ากันเลยดิ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
คนต่อไปนะคะคุณนบนะคะเป็นวงกลมโอ้
มันเลอะมันเลอะมันเลอะต้มเลอะ
ไปเลยค่ะ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ อย่าหายใจกั้นหายใจไว้เพื่อน
41.2
หน้าดี 1.2 ค่ะสาวสวยหนึ่งเดียว
น้ำ
45ไปเลย
ไม่
45
ไม่
พาม
ได้
เปิดกล้องขอเปิดกล้องได้ไหมคะตอนที่เขาถือจานออกไปเขา
34.6 นะคะ
หนูถือเพราะอะไรหนูถือเพราะพี่ชอบเอามาเทใส่จานหนู
ไป
จริงหรือเปล่าคะ
พี่เสียใจเขาเอามาเทใส่หนูก่อน
จริง
โอ้
อย่าฟ้องแม่เลย
น่าสงสารจริงๆเลยนะคะ
ทางบ้าน
และตอนนี้นะคะเราก็ได้รายชื่อของผู้ชนะมาแล้วค่ะตอนนี้เราจะมาเริ่มประกาศรายชื่อของผู้ชนะซึ่งก็คือ คุณเต้ยค่ะ ขอมอบรางวัลนะคะเป็นซองผ้าป่าค่ะ ใส่เงินด้วยนะคะ กลับด้านกลับด้านคุณพี่กลับด้านเป็น 1,000 บาทนะคะ แบ่งด้วยนะแบ่งด้วยนะ ส่วนรายชื่อของผู้แพ้ที่น่าสงสารของเรานะคะมาประกาศกันต่อไปนี้ค่ะ ผู้ที่แพ้และเหลือเกลือมากที่สุด ซึ่งก็คือ คุณ เตยค่ะ พูดผิดล้อเล่นมึงกูเล่นมุกกูเล่นมุกไม่เชื่อกูเหรอ
แม่ร้องไห้นะ อยู่ที่บ้าน
เอาไปคนที่แพ้ของเราในวันนี้ก็คือ คุณนัทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะจบรายการแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งกริ๊งแล้วพบกันใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
ไป
เป็นคนชนะทั้งทีมันก็ต้องกินดีอยู่ดีเป็นธรรมดา แล้วพบกัน EP ต่อไป